สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ่อที่เร็วที่สุดในประเทศไทย
<laughs> โอเคครับผมช่อง Gor Or For ช่องนิสุ่ม กิจกรรม ROV เดือดที่สุดในประเทศไทยนะครับผมกลับมาแล้วจ้า
เร็วที่สุด เร็วที่สุดในประเทศไทย
ใช่แล้วครับผม น้อยอุ่นเราหายไปไหนมาสามวันฮะ
เกาหลี
รอแล้วไปเกาหลีเหรอแล้วน้องไออุ่นไปทำอะไรที่เกาหลีบ้างครับ
ซื้อเล่น
เดินเล่นแล้วมีเล่นอะไรอีกไหม
ซื้อก็เล่นซื้อต่อเล่น
ซื้อของเล่นพูดชัดๆนะครับผม
ซื้อเล่น
แล้วมีเล่นแล้วมีไปเล่นอะไรแม่หนาวๆอ่ะฮะ
ตะกีวีต่อ
เออ มีไปเล่นสกีรีสอร์ทใช่ไหมเราได้เล่นแต่ถาดใช่ไหมถาดลื่นฟืดเลยนะครับผม อ่ะมาวันนี้นะครับ เราจะมาเก็บตกกิจกรรมสองอันนั่นคือร้านค้าพเนจร แล้วก็วงแหวนครับผม
แหวน
ไม่ใช่วงแหวนนี่
ไม่แหวนนะ
ซี อี โอต้องรีวิววงแหวนเท่านั้นนะ
เราเรียนเรียนเรียนนั้นนะ
โอเคมา
โอเคมา
อันดับแรกนะครับ เรามารับไอตัวโทเค็นนะครับ
เรีย
ที่กิจกรรมเช็คชื่อก่อนเลยครับผม
ครับ
ผมผมบอกทุกคนเลยนะครับผมว่าใครที่อยากเป็นยูทูบเบอร์แล้วจะเอาลูกเข้าซีนนะครับผมสัตว์เด็กเอฟเฟกต์สลิงนะ
ครับ เอออะไรอย่างเงี้ย
สลิงเลยสลิง
อะไรเงี้ย
สลิงตัวน้อยเลยนะคะ <laughs> มาวันนี้นะครับ เราจะมารีวิววงแหวนทุกคน
The demon's spear manifest the city
วงแหวนมันชื่ออะไรผมขอไปดูแป๊บหนึ่งก่อน
วาดรูป
upturned.
นี่เรามันชื่อวงแหวนยี่สิบห้าคูปอง สะสมอะไรไม่รู้แลกในร้านค้านะครับ ซึ่ง ไอ ดี นี้ก็ยังขาดมาหลอดนะครับผมเดี๋ยวจะจัดเดี๋ยวจะจัดจนกว่าจะได้มาหลอดนะครับ
วาดรูปวาดรูป ป๊าป๊าวาดรูป
รับทราบ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนก่อนไปรับก่อนไปวาดรูปนะครับ มาซื้อตรงนี้ก่อนแพ็คคัมภีร์นะครับ รูดไปสามอันนี้คือราคาคือหนึ่งร้อยแปดสิบหกคูปองนะครับ ถ้าเติมทางแชทจะมีแพ็คหนึ่งร้อยสี่สิบแปดบาทได้หนึ่งร้อยแปดสิบห้าคูปองนะครับ อาจจะยังขาดอีกหนึ่งคูปอง แต่ว่าถ้าใครพอมีคูปองก็แพ็คนั้นได้ครับ หรือว่าจะเติมทางเติมทางเว็บไซต์นะครับหนึ่งร้อยหกสิบแปดบาทได้สองร้อยกว่ากว่าคูปองนะจำไม่ได้แน่นอนนะจ๊ะ โอเค เรามา วันนี้เราต้องการทั้งหมด
The demon's spear
ยี่สิบห้าโทเค็นนะครับ เดี๋ยวจะกดไปให้ดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมันจะต้องมีคนที่ถามอีกว่า พี่พี่กรอบนั้นเท่าไหร่นะครับ ผมจะขึ้นราคาเต็มเป็นคูปองนะของแต่ละโทเค็นนึกออกปะสมมติว่าใช้หกสิบห้าแล้วผมบอกว่าโทเค็นละยี่สิบบาทยี่สิบคูปอง คุณก็เอาหกสิบห้าคูณยี่สิบนะครับผม ตัวนี้ชื่ออะไรอะลูก
อืม ฟูกับโฟม
ตัวนี้ชื่อกล่องโฟมนะ โอเค ไป เดี๋ยวไออุ่นจะสุ่ม หรือว่าน้องกล่องโฟมจะสุ่ม
Life and death hang by a thread.
เออจะจับมือนะของโฟม
อ่ะไออุ่นจะสุ่มไปเลยไป สีส้มไปรัวๆลูก เราต้องการยี่สิบห้าโทเค็นนะ ไออุ่นเอาน้องกล่องโฟมไปไหม จะได้ถือสองมือไหมคะ
ฮะ
ฮะ
อะไรครับ
ไปเลย พอแล้วมั้งแน่นไปแล้ว แสงจ้าเหลือเกิน ไป โอ้เราได้กี่อันไออุ่น หกโทเค็นนะจ๊ะ ว่าไม่ได้นะจ๊ะ กดไปอีกจ้า โอ้โห ครั้งที่สอง โอ้โห มันมันต่างจากรูปแรกยังไง รูปนี้มันเป็นรูปอะไร บอกป้าหน่อย
ป้า
โอ้ได้ไฮยาเตะด้วยแต่ว่ามีแล้วจ้ะสรุปว่าได้แค่หนึ่งโทเค็น เกมโคตรล็อกทุกคน ไป รูดไปลูกคัมภีร์เราเยอะ
อันนี้คือดอกไม้
นี่คือดอกไม้ดอกอะไร
ดอกไม้
ดอกไม้เฉยๆนะ โอเคโอ้โหหง่อยมากทุกคนสิบโทเค็น เจ็ดสิบห้าคัมภีร์สิบโทเค็นไหวไหมเนี่ยลูกอ่ะไปแต่ว่าอย่าลืมนะมีสกินไฮยาเตะแตกมาแล้วแต่แค่เรามีอยู่อยู่แล้วเท่านั้นนะครับ ไปเลยลูกยี่สิบห้าโทเค็นป้าไหวไหมเนี่ยฮะ เออไอ้นี่รูปอะไรอ่ะเมื่อกี้ดอกไม้แล้วนี่รูปอะไร
อันนี้จับ อันนี้ดู บามา
บามาบามาคืออะไรเงี้ยอ่ะไปเร็ววันนี้โดดเรียนอยู่บ้านนะทำไมทำไมไม่ไปเรียนนะบอกบอกบ้านนะ
ว่าเยอะเลือกเยอะมีน้ำมูกเยอะ
มีน้ำมูกเยอะนะโอเค ใช่ครับเล่นไปเล่นแต่หิมะนะวันๆนะ ไป ครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้ครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าโหทุกคนมันเกลือมากเลยจริงๆนะไม่ได้ล้อเล่นครับไปอีกไปอีกไปเรื่อยๆเออน้องน้องน้องหนูไปวางไว้ก่อน น้องหนูเนี่ยไม่ใช่แล้วอุ่นป้าว่าไม่ใช่ละ มองกล้องเราเย้หน่อยอันนี้เข้มแข็ง <laughs> พอแล้วไหมล่ะ พอแล้วไหมล่ะ โอ้โหไม่อีโมจิมันออกเยอะอย่างเงี้ย ขออีกทีนึงสุดท้ายแล้ว
ไข่
<laughs> โดนแกล้ง
อ้ายังอยากได้อีกอ่ะ
โอเคครบแล้วจ้ะเสียใจด้วย
เราอยากวาดอีก
ทั้งหมดนะครับ
มันอยากวาดรูปอีกอ่ะได้ไหม
ได้เดี๋ยวเราขอสรุปก่อน อ่าทั้งหมดนะครับเราได้มายี่สิบเจ็ดโทเค็นนะครับเหมือนคัมภีร์จะหายไป สักหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าคัมภีร์นะ
นี่จะป๊า มันอยากวาดรูปอีกอ่ะ
เออ โอเค หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าคัมภีร์ได้ยี่สิบเจ็ดโทเค็นคือเกลือมากแต่ว่าแบบมีคนบอกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าก็ได้แล้วพี่เนี่ยผมก็กดให้ดูก็ตามนี้เลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวต่อไปนะครับเป็นกิจกรรมร้านค้าพเนจรนะน้อยอุ่นกดกดแรกให้ป้าตัวหนึ่งเอาเอาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เห็นไหม นี่นี่ตัวนี้นะ เออกดแรกให้ป้าหน่อยมาลอชมาลอดเออไปเลย I am I am fear น่ากลัวไหม นี่มันคือตัวอะไรอุ่นว่านี่มันคือตัวอะไร
มังกร
มังกรเหรอจริงไหมเนี่ย ไอตัวมังกรกับปลาใครหล่อกัน
มังกร
มังกรหล่อกว่าอีกเหรอ แล้วปลากับแมวที่บ้านใครสวยกว่ากัน
แมว
แมวเรียบร้อยครับผมโอเคไปบายบายคุณผู้ชมก่อนเดี๋ยวไปสุ่มร้านค้าพเนจรต่อ
อ่ะ อ่ะมันจะวาดรูป
ผมขอสรุปกิจกรรมเมื่อกี้นิดนึงนะเดี๋ยวผมขึ้น rate ค้างไว้นะครับแล้วก็ผมอาจจะบอกว่าราคาเต็มของหนึ่งโทเค็นนะครับเป็นกี่คูปองถ้าใครอยากได้เอนโซก็เอาสิบห้านะครับคูณ rate ที่ผมบอกจะเป็นราคาเต็มของคูปองแต่ถ้าคุณซื้อแพ็คลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรมันก็จะลดหลั่นไปตามนั้นนะเออยี่สิบห้าก็เอายี่สิบห้าคูณ rate นั้นนะครับผมหกสิบแปดก็เอาหกสิบแปดคูณ rate นะแต่เดี๋ยวผมจะขึ้นให้เลยนะครับผมคนไทยคิดน้อยนะ แต่ว่าอยากให้คิดเองเป็นจริงๆนะครับผมมีประโยชน์ทุกคนการเลขอ่ะโอเค
Demon Spear manifests.
ไปต่อไปครับเป็นร้านค้าพเนจรนะครับ ซึ่งเอางี้เดี๋ยวผมสุ่มร้านค้าพเนจรแล้วเดี๋ยวผมสุ่มไอ้วงแหวนอีกรอบหนึ่งเพราะว่า skin นี้ ไอ ดี นี้มันยังขาดอยู่เยอะเหมือนกันครับเอร้านค้าพเนจรตรงนี้นะครับขออภัยด้วยอ่ะอันนี้คือสิบช่องเนี่ยบวกจากสายตาคร่าวๆคือหนึ่งร้อยห้าสิบคูปองนะครับแล้วสิบเอ็ดช่องครับบวกอีกหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าก็เป็น สามร้อยสี่สิบเก้าไหมนะเออสามร้อยเออสามร้อยสี่สิบเก้านะครับแต่ถ้าเหมาวงนะครับผมก็คือหก ร้อยเก้าสิบแปดนะครับบวกเลขกันตรงนี้ทุกวันทุกวี่นะครับผมแต่ว่ามันมีแอบมี spoil อะไรวะเนี่ยวันที่สิบหกร้านค้าพเนจรมันจะเปลี่ยนแล้วนะครับเป็น ผมเข้าใจว่าต้องเป็น ultimate สักตัวหนึ่งมาเยือนนะครับสำหรับร้านค้าพเนจรนะก็มาดูกันได้ตรงนี้นะครับ ขออนุญาตสุ่มเอาแค่หนึ่งร้อยห้าสิบพอนะ Let's go โอ้โหได้มาแล้วหนึ่งวงแหวน หนึ่งผลึกหนึ่งโทเค็น ก็ว่าไป ผมไม่อยากได้อันบนแล้วว่ากาลีน่าผมอยากได้แบบดวงดีมั้งอ่ะ กาลีน่าบอกว่าเมื่อเช้าก็เอาไปแล้วไงสเตลล่าทูบนะเออเอาอะไรอีกนะครับผม ไปลุย โอ้โห จบ จบแล้วหรือเปล่า ยังไง มีห้าอันขอสักอันไหมล่ะคัมภีร์แดงไม่เอาเยอะแล้วคัมภีร์แดงเยอะแล้วเพื่อน ไม่บนนะไม่บน อ๋อยังยังไม่บนนะเพื่อนไม่บนนะ ให้กูบนด้วยนะครับผมจบไม่ต้องไม่ต้องไปเปิดอะไรต่อ แล้วก็ยังขาดอยู่ผมเข้าใจว่าอันนี้น่าจะมีครบแล้วนะเดี๋ยวขอไปหาแป๊บนึง อ๋อไม่ใช่นะครับที่มีคือลิกเตอร์ลูอี้นะครับผมแต่ตอนนี้มี ลิกเตอร์กาลีนะครับผมแล้วก็มีอีกอันนึงเป็นกาลีเทล วนๆกันอยู่อย่างนี้นะครับอ่ะตามนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากัน ไป เดี๋ยวไปสุ่มวงแหวนให้มันจบๆนะครับขอไปรับตัวรางวัล
The city upturned.
login ก่อนนะครับผมจะสุ่มจนกว่ามันจะได้สิบห้าโทเค็นนะครับเพราะว่าเราเริ่มมาแล้วสามทุกคนไม่อยากให้มันเสียเปล่านะครับผมจัดไป ชึกโอ้โหวันนี้ดวงดีว่ะ แหมพอเป็น ไอ ดี ไม่ค่อยมี skin นะดวงดีเชียว เออวาดอย่าลำไยเยอะนะไป ครั้งที่สาม ได้ยี่สิบห้า เออโหครั้งที่สี่ครับผม ทำเป็นเล่นอันนี้ rate โอเคอยู่นะ เออ ซี อี โอ นี่จบ อันนี้คือ หนึ่งร้อย คูปองได้ ยี่สิบห้า นะครับผม ก็มีแบบทั้งดวงดีและดวงไม่ดีให้ดูนะครับผม ก็แล้วแต่จะเล่นเลยนะครับผม ผมเข้าใจว่า ถ้าความหายากนะ มองแท็ก ผมเข้าใจว่าตัวมาลอดเนี่ยจะหายากหน่อยนะครับ ส่วนอิกกี้แมวเนี่ยก็จะเป็นแท็ก limited ส้มธรรมดานะ ก็แลกอะไรดีอ่ะ เพื่อนผมมันก็ แต่อิกกี้อ่ะมันมีตัวสุดกว่านี้เว้ย มาลอดอ่ะเป็นตัวที่สวยสุดแล้วนะ ultimate ยังสวยสู้ตัวนี้ไม่ได้นะ ถ้าแบบกระโดดท่าปาดอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่ะโอเค ชอบมาลอดมากกว่าครับผม เลย นี่ขึ้นขึ้น rate ให้ทั้ง ไอ ดี หนึ่ง ไอ ดี สอง นะครับ ไปตัดสินใจกันเอาเองทุกคน เอาจริงๆก็คือมันก็แล้วแต่ดวงจริงๆอ่ะแหละนะ โอเค ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่ามาลืมอย่าลืมมาเติมเกมกันที่ gor or for dot com นะครับ ไม่ต้องรอคิว หรือใครสะดวกแบบเป็น old school จะเติมทางแชทก็จัดไปนะครับผมวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่อีกยาวๆนะ กว่าจะไปเที่ยวปีใหม่นู่น